วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีสนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
เขาบอกว่าเออ แน่นเลยนะ <laughs> บอกว่าแบบเต็มเต็มเลยอะไรก็ไม่ได้อะไรมันก็คือเราก็พูดในสิ่งที่เออมันก็เป็นอย่างนั้นน่ะอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยรำคาญจะพูดอะไรนักหนาวะอะไรอย่างเงี้ยคือเขารู้สึกว่าเขามองเจตนาของเราเขาเห็นว่าเจตนาเราดีนะอะไรอย่างเงี้ยคือตอนเนี้ยสิ่งที่อยากจะให้เขาไอ้นี่กับตัวเขาเองคืออยากให้เขามีเวลาว่างให้ตัวเขาเองบ้าง
มาเต็มเลยนะ อ๋อ
คุณไม่จำเป็นต้องมีเวลาให้เราก็ได้ คุณมีเวลาให้ตัวเองได้นั่งตกตะกอนได้อยู่กับตัวเองบ้างอะไรเงี้ย
ตกลงจะหวานหรือจะแขวะมันจะยังไงมันมีหลายอารมณ์มาก
ไม่แขวะไม่หวานไม่อะไรเลยครับ ก็ปกติดีครับหมายถึงว่าเราก็แค่รู้สึกว่าเราเราก็พูดในสิ่งที่เออ เราไอ้นี่ไปแค่นั้นเองใช่ครับ
อ่า
อย่างแบบว่าคือเขาอ่ะเป็นคนเวลาอยู่กับเพื่อนใช่ไหมเขาชอบคว่ำโทรศัพท์
อ่าไม่สนใจเลย
เออไม่เอาแบบโทรศัพท์ไปหาหรือแบบบางทีหรือโอบไลน์ไปเขาไม่ตอบก็จะบอกว่าเออทำไมไลน์ไปแล้วไม่ตอบแบบคว่ำโทรศัพท์อีกแล้วหรออะไรเงี้ยก็บอกว่าเออใช่เวลาอยู่กับเพื่อนก็อยากจะแบบจดจ่ออยู่กับคนตรงหน้าโฟกัสกับคนอยู่ตรงหน้าก็บ่อยนะหมายถึงว่าแต่เราก็รู้ว่าว่าแบบว่าเขาเจอเขาเป็นคนประมาณนี้เราก็เลยต้องบอกว่าค่อยๆตะล่อมเอาคือถ้าสมมติว่าเขียนหมายถึงว่าบอกแล้วไม่รู้สึกก็ต้องแบบว่า
เออ
บอกอีกทางหนึ่งให้มันรู้สึกอะ
อ๋อก็ก็เลยใช้เป็นคำ
เออ
ใช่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 ก็เลยเป็นคำอวยพรโผล่ๆมาบ้าง
อวยพร เออ
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับเริ่มรู้ตัวใช้คำว่าเริ่มรู้ตัวดีกว่า
เออ
เริ่มรู้ตัว
คืออะไรคืออะไรกลับบ้านไม่ตรงเวลา
แล้วเราก็แบบเอ้ยรู้ตัวได้แล้วนะบางทีอะเออ
จริงๆรู้สึกรู้สึกไงบ้างที่แบบเขาแบบโฟกัสที่เพื่อนแล้วไม่ได้สนใจเรามาก
เฉยๆครับเพราะว่าเวลาเวลาเป็นผมผมก็ไปเที่ยวผมก็ไม่ค่อยชวนเขาออกไปนะ <laughs> หมายถึงว่าเราคือเราเข้าใจว่าวันหนึ่งหมายถึงว่าเราเข้าใจว่าเราอ่ะไม่จำเป็นจะต้องเจอกันตลอดหรือว่าเราไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าเฮ้ยแบบ หมายถึงว่าเรามีเพื่อนอะ
อ่ะเรามีความสุขของเรา
เราก็ออกไปเจอเพื่อนบ้างคือเหมือนเหมือนแบบบางทีแบบเพื่อนเราแบบคือเราไม่ได้แบบเราอยากจะคือเราเป็นผู้ชายเราจะรู้สึกมากกว่าเพราะว่าเราเราเราไปเที่ยวกับผู้ชายใช่ไหมมันก็จะแบบว่าเออมันมี feel ที่แบบเอออยากเที่ยวกับเพื่อนมัธยมว่าอะไรอย่างเงี้ยอยากแบบว่ามานั่งคุยกันแบบ feel เหมือนแบบอัปเดตชีวิตกันอะไรอย่างเงี้ยคือเราเข้าใจครับ
แต่เขาไปบ่อยไหมคะแบบมันบ่อยเกินหรือเปล่าที่เราเจอแบบนี้อะไรเงี้ย
โอ้ยไม่ไม่ไม่ค่อยหรอกครับ ไม่ได้แบบไม่ได้ขนาดนั้นคือมันมันมันเป็น culture เขามากกว่าคือเรารู้สึกว่าคือตัวเขาอะไม่ได้ออกบ่อยขนาดนั้นคือเรารู้สึกว่ามันก็เป็นปกติของคนธรรมดาที่เราต้องออกเขาต้องออกไปเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วพอเขาเห็นคำอวยพรเราเขาว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่าเออ แน่นเลยนะ <laughs> บอกว่าแบบเต็มเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ย
มาเต็มเลยนะ
เออ
ใช่ครับผมแต่ก็ไม่ได้อะไรมันก็คือเราก็พูดในสิ่งที่เออมันก็เป็นอย่างนั้นน่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
แล้วที่บอกว่าให้กลับบ้านตรงเวลานี่คืออะไร
กลับบ้านตรงเวลาคือเหมือนกับว่าบางทีอะครับคือเขาเขาชอบเป็นคนที่บอกว่าโอก็ถามคือโอเป็นคนที่แบบว่าเออจะกลับบ้านกี่โมงโอก็ถามเขาว่าเออวันนี้จะกลับกี่โมงอะไรเงี้ยไม่รู้อ่ะ ยังบอกไม่ได้อ่ะคือเขาจะเป็นสายแบบว่า คือบอก specific เวลาไม่ได้ว่าเฮ้ยอ่ะตีหนึ่งกลับสี่ทุ่มกลับเที่ยงคืนกลับอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่าเขาก็เรื่อยๆของมัน
ใช่เขาบอกไปเรื่อยๆบอกว่าอ้าวเรื่อยๆแล้วแล้วแล้วยังไงอะไรเงี้ยคือสุดท้ายแล้วหมายถึงว่าโหกลับมาอีกทีแบบว่าตีหนึ่งตีสองอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็แบบว่าคือเราคือเราแค่เป็นห่วงเขาแหละด้วยความที่เรานอนไปแล้วเราจะไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยว่าแบบเออมันจะเกิดอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าคือเราเป็นคนแบบกังวลด้วยเพราะแม่เราเป็นคนขี้หน่อยตั้งแต่เด็กเราก็เลยติด
อ่า อ่าติดแบบนี้มา
ติดนิสัยมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเป็นห่วงเขาอะไรอย่างเงี้ยแหละคือเราต้องมองเจตนาก่อนว่าสุดท้ายแล้วที่เราพูดไปอ่ะคือจุดประสงค์หรือเจตนาเรามันคือเป็นห่วงเขาคือเขาก็จะ
อ่า
เออ
เห็นคือพอเขารู้สึกได้ว่ามันเป็นเจตนาแบบนี้เขาก็จะโอเคเขาไม่ได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยรำคาญจะพูดอะไรนักหนาวะอะไรอย่างเงี้ยคือเขารู้สึกว่าเขามองเจตนาของเราเขาเห็นว่าเจตนาเราดีนะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะเป็นคนที่ยุ่งเกินหมายถึงว่าเขาทำอะไรหลายอย่างแล้วก็ยุ่งเกินจนแบบว่าบางทีเราแบบว่าเออเหมือนบอกให้เขาทำแล้วเขาจะบอกว่าเออเดี๋ยวค่อยทำคือเขาจะเป็นสไตล์แบบว่าเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปเรื่อยจนสุดท้ายแล้วไม่ทำอ่ะกูทำเองก็ได้ หมายถึงว่าคือเรารู้สึกว่าเราก็ขี้เกียจพูดแล้วนะหมายถึงว่าเราพูดจนหลายทีแล้วเราก็บอกเขาว่าเธอรู้ไหมว่าการที่เราพูดเรื่องเดิมๆแบบทีบางทีคนพูดมันท้อใจเหมือนกันนะเออไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราทำเองก็ได้
เออ
เออใช่จบๆกันไป
เรียกเรียกว่าบ่นจนเหนื่อย
เออ
ใช่เขาเรียกว่าพูดจนท้อใจดีกว่า
แต่แต่เต็มเต็มใจทำไหมล่ะ
เต็มใจเราก็เต็มใจคือ
อ่า ที่เล่ามาเหมือนน่าจะมีเรื่องให้ทะเลาะกันบ่อย
ไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกครับคือมันไม่ได้ถึงขั้นทะเลาะกันหรอกแค่รู้สึกว่าแบบเออ คือตอนนี้สิ่งที่อยากจะให้เขาไอ้นี่กับตัวเขาเองคืออยากให้เขามีเวลาว่างให้ตัวเขาเองบ้างคือก็อย่างที่อวยพรไปเนาะว่าไม่ต้องสรรหาหรอกว่าอยากจะทำอะไรทุกอย่างบนโลกใบนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็บอกว่าคือเขาเราแค่รู้สึกว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีเวลาให้เราก็ได้คุณมีเวลาให้ตัวเองได้นั่งตกตะกอนได้อยู่กับตัวเองบ้างอะไรเงี้ยอย่าแบบเอาเวลาว่างของตัวเองไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นจนเยอะแยะเกินไปอะไรเงี้ย
ไม่แต่ด้วยความมะปรางเขาเป็นคนอยู่นิ่งๆไม่ได้ไง
เขาอยู่นิ่งได้ครับเชื่อผม ใช่เขาอยู่นิ่งได้
แต่โดยรวมเวลาเรื่องที่เราเป็นห่วงเราบ่นเขาอย่างเงี้ยเราก็ทำเองหมดเลยถูกไหม
เราก็ต้องทำนะครับในเมื่อเขาไม่ทำ
เออ
ใช่ครับคือเรารู้สึกว่าเอ่อบางวันมันไม่จำเป็นจะต้องมีเวลาแบบ ครึ่งวันทั้งวันหรืออะไรอย่างเงี้ยแค่มีสองชั่วโมงมานั่งกินข้าวกันนี้ก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันก็มีอะไรที่แบบว่าจะต้องเรียนรู้อีกหลายอย่างนะครับคือพออย่างที่บอกเนี่ยพอเขาทำพอเขาทำงานเยอะเนี่ยคือเราเริ่มเป็นห่วงเขาแล้วว่าเออเนี่ยเรารู้สึกว่าอยากให้เขามีเวลากับตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยคือแค่แค่คือไม่จำเป็นจะต้องแบบมีเวลากับคนรอบข้างอะไรอย่างงี้มากมายหรอกคือมีเวลากับตัวเองมากขึ้นใช่ดูแลตัวเองบ้างเอาเวลาหมายถึงว่าแบบเออเอาเวลาของตัวเองอะแบบอย่างเช่นวันนี้อยากจะนอนเฉยๆวันนี้อยากจะไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เขามี
ไปดูแลตัวเอง
moment แบบนั้นบ้างคือมันกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วผมแค่กลัวเป็นห่วงเขาว่าเออวันหนึ่งถึงแม้ว่าเราจะมีเงินเยอะมีทุกอย่างเยอะแต่เราไม่ได้มีเวลาใช้เงินอะ
แล้วเขามีเวลาให้เราไหม
เขาอยาก
มีครับจริงๆก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะวันเกิดเขาเขาแข่งรถ
ไปแข่งอ๋อ
คือ พวกเพื่อนๆเขาก็เหมารถมินิบัสกันไปถึงบุรีรัมย์
เซอร์ไพรส์เหรอ
ใช่จากกรุงไม่ได้เซอร์ไพรส์ครับก็คือบอกแล้วก็คือเหมารถมินิบัสจากกรุงเทพไปอะไรเงี้ยก็ออกห้าทุ่มถึงตีสี่อะไรเงี้ยพอถึงตีสี่ปุ๊บได้วันเกิดคุณใช่ไหมตีสี่คุณนอนอยู่งั้นเลยเดี๋ยวพวกผมอ่ะก็คือสิบคนอะก็คือเข้าไปเซอร์ไพรส์กันก็ตื่นสภาพมาหัวฟูเลยอะไรเงี้ย
เออ
ใช่ก็เป็นเป็นประมาณนั้นแต่ก็
เป็นแบบใจจอยสนุกสนานมากกว่า
ใช่อะคือวันนี้มันมันมันเอ่อปกติอะมันจะแปลกไปคือปีเนี้ยคือทุกปีอะครับคือเขาเกิดวันเดียวกับพ่อผมล่าสุดรถหมุน ในสนาม
ได้นะครับ
เป็นห่วง
รถหมุนครับ
ตกใจไหม
หมายถึงหมุนแบบ แบบหมุนในสนามเลยอะไรเงี้ย
แล้วตกใจไหม
ตกใจแต่ว่าใจสู้มากนะคือหมุนแล้วแล้วเครื่องดับ แบบเป็นด้วยความดื้ออะดื้อของเขาอ่ะเขาจะแบบไม่ยอมออกยังไงก็ได้จะสตาร์ทให้ติดยังไงก็สตาร์ทให้ติดจนแบบว่าทีมทีม staff อะเดินมาเรียกว่าแบบพอเหอะเอาออกมาเหอะอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ตอนเห็นก็แบบเหมือนแบบ คือเขาก็เสียดายเพราะอีกนิดนึงอ่ะเขาจะได้ขึ้นโพเดียมแล้ว
อ่า
ใช่เขาแบบว่าโอ้ยไม่น่ามาเสียเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
เป็นนัดที่เราไปดูหรือเปล่า
อืม
ใช่ผมไปดูจริงๆผมไปดูทั้งนั้นเลยนะ
<laughs> อ๋อเหรอ
ที่ที่มีปัญหา
ใช่ที่ไปดูเนี่ยมีทุกนั้นเลยล่าสุดเนี่ยคือที่มีปัญหาคือแบบว่าที่แบบรถหมุนอะไรเงี้ยและอีกวันหนึ่งก็มาแข่งต่อ
อืม จริงๆเป็นห่วงขนาดไหนบ้างกับการแข่งรถของเขาแต่ละ
แข่งรถคือผมรู้สึกว่ามันไม่ห่วงเลยเพราะว่ารู้สึกว่าการที่เขาไปแข่งรถอ่ะมันคือ safety สุดๆแล้วหมายถึงว่าถึงแม้ว่ารถคุณจะหมุนหรือรถคุณจะแบบว่าเสียทรงเสียอาการถ้าเกิดกรณีพลิกแบบพลิกอย่างเงี้ยตัวคุณจะอยู่อย่างเงี้ยไปไหนไม่ได้เลยเพราะว่ามันคือโครงเหล็กแล้วก็ล็อกเราไว้อะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าให้คุณขับรถเร็วในสนามดีกว่าคุณไปขับรถเร็วบนทางด่วน
แล้วปกติเขาเร็วไหมคะ
แล้วเออปกติเออเวลา
เขาเคยบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าไม่ชอบตามหลังใครอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่ครับถ้าเป็นอย่างนั้น
แล้วต้องห้ามปรามเขาในการขับรถเร็ว
ก็ห้ามครับแต่คือเหมือนหลังๆเขาเริ่มรู้ตัวคือเหมือนกับที่ผมไปออกรายการเจคิมที่ผมแบบไม่ไหวแล้วผมตะโกนบอกมึงเป็นอะไรเนี่ยอะไรอย่างนั้นอ่ะใช่ก็เลยแบบว่าเริ่มเบาลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
เวลาไปไหนด้วยกันก็คือต้องแย่งกุญแจรถมาขับเอง
ไม่ผมขับเองตลอด
เออไม่ให้ให้ไม่ให้เขาแตะเลย
ใช่เพราะผมเป็นคนขับรถดีมีมารยาทมาก
เอออันนี้คือกลัวและเกรงเขา
ใช่ ไม่กลัวและเก่งคือผมรู้สึกว่าผมขอออกตัวก่อนเลยดีกว่าว่าผมขับรถดีและมีมารยาทมาก
มั่นใจกว่า
มั่นใจกว่า safety กว่า
ปลอดภัยกว่า
ใช่ใช่ครับ
คือจะไม่ปล่อยให้เขาได้จัดหยิบกุญแจไปได้เลย
ใช่ไปหนึ่งดีกว่าไปสอง